ถ้าเกิดคุณกำตัง แปดแสนห้าพัน บาทมานะครับ แล้วก็ต้องการรถปิกอัพ สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ Toyota รีโว่ ดี นะครับ Toyota รีโว่ ดี คันนี้นะครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ มีแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร แต่สิ่งสำคัญเรื่องของเครื่องเรื่องของหน้าตาเขาเนี่ยนะครับ ก็คือตัวเดิมเนี่ยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว รีโว่ ดี ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นก็คือเรื่องของช่วงล่าง เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยครับเขาใช้ช่วงล่างของ GR Sport นะครับ GR Sport นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เคยติดตามรีวิวของผมจะรู้ว่าเจ้า GR Sport ตัวนี้ขับเคลื่อนค่อนข้างดี พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำนะครับ การเข้าโค้ง การเดินทางที่แบบว่าใช้ทางตรงความเร็ว หรือว่าการขับในเมือง คือทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างดี แล้วโดยเฉพาะยิ่งเราเดินทางมาในเส้นทางที่เป็นเส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่นะครับ เราข้ามมาจากทางนครนายกแล้วก็ข้ามเขาใหญ่มาคดโค้งหลายที่นะครับ ทางค่อนข้างลื่นแล้วก็ฝนตกตลอดทางเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถที่จะควบคุมรถได้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อก็ตามนะครับ และโดยเฉพาะยิ่งระบบขับเคลื่อนของเขานะครับที่ตัวเกียร์นะครับก็จะมีอยู่สองระบบให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราต้องการที่จะใช้รถแบบสองบวกสามที่นั่งนะครับ ก็เป็นรถแบบสี่ประตูนะครับ แล้วก็มีกระบะหลังไว้สำหรับใช้บรรทุกของด้วยนะครับ ตัว สองจุดสี่ ลิตรเจ้า รีโว่ ดี คันนี้นะครับ ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแคมเปญต่างๆมากมาย รวมทั้งเรื่องของการที่จะสามารถเข้าไปดูเรื่องกิจกรรมของเขาได้นะครับ ในเว็บของ Toyota ได้จนถึงสิ้นปีนี้นะครับ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ประกันของเขา ซึ่งเขารับประกันนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าต้องการรถที่เป็นแบบ สี่ ประตู แล้วก็มีกระบะ คือยังคงต้องใช้บรรทุกของอยู่นะครับ แต่ว่าเน้นไปเรื่องของการโดยสารเนี่ยนะครับ ผมเน้นว่ามันขับเคลื่อนค่อนข้างง่าย เพราะมันเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในนะครับ ต้องบอกว่า มาอรรถประโยชน์ครบจริงๆนะครับ ฉะนั้น Toyota รีโว่ ดี ผมให้นิยามอย่างนี้ดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นรถ ที่แบบผสมผสานกัน ถ้าเกิดเป็นอาหารก็เป็นแบบฟิวชั่น ก็คือมีการผสมผสานกันระหว่างเจ้ารถเก๋งกับรถปิกอัพเข้ามารวมกัน ฉะนั้นจะใช้ประโยชน์แบบในการโดยสารก็ได้ ใช้บรรทุกได้แบบรถปิกอัพทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ลองไปดูที่โชว์รูมของ Toyota ใกล้บ้านก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมทั้ง Auto Sawasdee แล้วก็มอเตอร์เรดิโอนะครับ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ผมวีรพงษ์พุ่มประการลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ